คือตอนเด็กๆนะครับ คือ อาชีพที่เด็กผู้ชายใฝ่ฝันนะครับ ก็ ยอดฮิตก็มี2อย่างนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราการสื่อสารยังไม่ดี เรายังไม่รู้ว่ามีอาชีพไหนบ้างแต่เด็กผู้ชายก็คือมีอาชีพทหารตำรวจนะครับ ก็ ความใฝ่ฝันผมก็อยากจะเป็น จริงๆแล้วตอนแรกอยากเป็นทหารนะครับ แต่ว่าบังเอิญโชคชะตานะครับลิขิตพอดีไปสอบทหารไม่ได้ก็ เลย ได้มาสอบตำรวจนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นตำรวจของผมนะครับ ก็ ทำงานนะครับ รับราชการก็จบเรียนร้อยมาก็มารับราชการครั้งแรกที่สผอ.บ้านหมี่สมัยก่อนเขาเรียกสผอ.นะครับ ผม มีหลักสั้นๆนะครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับ คือ ทำงานเนี่ย ให้ผมใช้หลักการทำงานให้ง่ายให้เร็วนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการที่จะเข้าประชาชนได้รับความพึงพอใจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการทำงานนะครับผู้บัญชาเนี่ย ความเชื่อมั่นต่อผู้บัญชานะครับ ในการเมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ย แก้ปัญหาให้เขาได้ไหมนะครับ สามารถที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นก่อนนะครับ เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชามีความเชื่อมั่นเราแล้ว เขาก็พร้อมที่จะ ทำงานร่วมกับเรานะครับ เพื่อให้เกิด ผลสำเร็จต่องานต่อประชาชนให้มากที่สุดครับ และสิ่งที่ผม ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ผลงานต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ทีมงานนะครับ สามารถจับยาบ้าล็อตใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ตำรวจลพบุรีจับมานะครับ หลายเรื่องหลายราวที่ทำงานร่วมกันมากับทีมงานนะครับ เป็นความภูมิใจที่ ผู้บัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ได้ทำงานร่วมกัน ผมเชื่อว่า มันเป็นความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อกันนะครับ ที่ ผมมีวันนี้เพราะว่า ความเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราท้อไม่ได้นะครับ เราท้อไม่ได้ที่จะ ทำงานนะครับ เพื่อความสงบสุขของประชาชนนะครับ ถ้าเราท้อเมื่อไหร่นะครับ สังคมก็จะเกิดความอ่อนแอเพราะความอ่อนแอก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำงานในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้